โอมชานติ วันนี้วันที่สี่เดือนมีนาคมปีสองพันยี่สิบสาม เราจะมาฟังสาระของเมอร์ลีในวันนี้ ในสาระบาบาได้พูดว่า ลูกๆที่แสนหวาน ลูกนั้นอยู่ในการแสวงบุญแห่งการจดจำ ลูกจะต้องลืมสำนึกของการเป็นร่างและโลกเก่า และก็กลับบ้าน ให้อยู่ในการจดจำของพ่อผู้เดียว คำถามของเมอร์ลีในวันนี้ ลูกแต่ละคนควรจะถาม อะไรตัวลูกเอง เช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง ลูกควรจะถามอะไร กับตัวเอง เช่นผู้เฝ้าดูที่ละวาง คำตอบดังเช่นที่พ่อนั้นเป็นผู้เฝ้าดูที่ละวาง เฝ้าดู state หรือสภาพของลูกแต่ละคนดูว่าลูกนั้นเป็นเช่นไร ไม่ว่าลูกนั้นจะมีประสบการณ์กับความสุขเหนือสัมผัส ที่ได้รับจากพ่อหรือไม่ ในทำนองเดียวกันให้ถามตัวลูกเอง ว่าฉันนั้นได้พิจารณาตัวฉันเองเป็นผู้ที่มีโชคมากเท่าไหร่ ฉันมีความสุขมากเท่าไหร่ ฉันรับมรดกเต็มๆของฉันจากพ่อมากเท่าไหร่ ฉันสร้าง ทายาทไหม ฉันนั้นได้มาเป็นดวงวิญญาณบุญ ด้วยการเผาบาปของฉันออกไปด้วยพลังของโยคะไหม สาระของคุณธรรมเพื่อการปฏิบัติ จุดแรก ให้อยู่ในการแสวงบุญทางจิตวิญญาณชั้นหนึ่งที่พ่อนั้นได้สอนลูก จงลืมทุกสิ่งอื่นๆรวมทั้งร่างกายของลูกโดยการทำตามสีหมัด อย่าได้อ่อนแอหรือมีความ สติปัญญาที่สงสัยเพราะ พายุของมายาใดๆอย่าได้เป็นผู้สับสนเกี่ยวกับสิ่งใด พรของบัพดาดาสำหรับเราลูกๆในวันนี้ขอให้ลูกเป็นผู้อวตารลงมาของพลัง และทำหนทางที่ขรุขระให้ตรง โดยการมีประสบการณ์ของการอยู่อย่างเต็ม การคงอยู่อย่างเต็มไปด้วยสมบัติของพลัง คุณธรรม ความรู้และความสุข ต่อมาด้วยความซาบซึ้งในความเต็มของลูก แม้แต่หนทางที่ขรุขระก็ยังจะกลับมาตรงได้ ถ้าลูกว่างเปล่า มันก็จะเป็นเหมือนกับบ่อ แล้วโดยการล้มลงไปในบ่อ ลูกก็จะได้รับการขัดยอก ผู้ที่อ่อนแอและว่างเปล่า ก็จะได้รับความคิดที่ขัดยอก การอวตารลงมาของพลังก็หมายความถึงคนผู้ที่เอาการติดต่อที่จะสร้างหนทางที่ขรุขระให้ตรง ผู้ที่เอาการติดต่อเช่นนั้นไม่สามารถพูดได้ว่าหนทางนั้นถูกทำให้ขรุขระได้ ถ้าบางคนล้มลงก็เป็นเพราะการขาดความใส่ใจ หรือเพราะสติปัญญานั้นไม่เต็ม คติพจน์ในวันนี้ ผู้ที่ซึมซับความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณ คือดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณ ผู้ที่ซึมซับความซาบซึ้งทางจิตวิญญาณนั้น คือดอกกุหลาบทางจิตวิญญาณ อัจฉะ โอมชัน